อ๋อนี่เราเชื่ออย่างนั้น
เกลียดอะไรมักได้อย่างนั้นเกลียดลูกคุณหนูเกลียดคนไฮโซสาวไฮโซคนหน้าตาดีไม่ชอบเลย
เออ เออ
ถูกต้อง
เออ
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 ชอบอ่ะเออ
ไม่เราเรามีความเชื่ออะไรหรือเปล่าว่าถ้าได้แฟนเป็นคนแบบสวยเยี่ยงนางฟ้าเป็นสาวไฮโซเราจะได้อะไร
แหมก็คนหน้าตาเยี่ยงเราอ่ะเออจะคุณถอยอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเออเราก็อยากแบบว่าได้แฟนที่สวยไฮโซ
อ่า เยี่ยงโอ้คุณถอย แหม ครับครับ
ดูดีมีชาติตระกูลไง
อ่าอันนี้อันนี้เหมือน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 พี่เปรยกับพวกผมไง
ใช่ใช่
บอกออกแบบสื่อทั่วประเทศกว่าหกสิบล้านครัวเรือนที่ดูอยู่ตอนนี้เลย
ก็อยากจะฝากไปถึงสาวๆที่เป็นลูกคุณหนู
ครับ
ลูกไฮโซทั้งหลายช่วยรับพี่ไว้พิจารณาด้วยนะครับ
ครับ อ้าว
แต่
ครับ
ถ้าท่านยังไม่หนำใจกับกพลทองพับ
ครับ
บุคคลท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ
ทำไมครับ
ผมไม่ขออะไรมากครับของเขาอาจจะเป็นลูกไฮโซคุณหนูแต่สำหรับผมนะครับสาวแก่ไม่ไม้ท่านใด
ฮะ ครับ
นะครับผมที่กำลังขาด
เดินไปเรื่องเดินไปเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แฟนคลับคุณเนี่ยถ้าผมทายไม่ผิดเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มาจากต่างที่นะคือรวมจากบ้านบางแคแล้วมาเลย
แม่ เขาเป็นแขกรับเชิญเรา
เหรอ
เออ
ไม่เชื่อหรอกผมรู้ไงผมรู้แล้วแฟนคลับตุ้ยมา
ครับ
เดินทั้งหมากหกมาตลอด
ไม่ใช่นะ คุณนับไหมว่าเขากี่ทีมเนี่ยเออโอ้โหนี่เขามากันเยอะมากเลยนะอ่ะโอเคนะฮะแต่ละท่านนี่ก็โอ้โหเรื่องราวเหลือเกินนี่เต็มไปหมดเลยนะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามาเกมเหลือเกินทั้งทีเนี่ยนะครับมีโอ้โหเรื่องราวสนุกๆให้ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบรายการเลยนะครับตอนนี้เชิญนะฮะผู้แข่งขันของเราทั้งสามท่านประจำแท่นเลยนะครับ
อะไรนะครับ
เอ๊ะต้องบอกกันมาเทปก่อนเลย เออ
นะครับเขาบอกว่าถ้าคนเราเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้น
อ่า
เอออย่างเงี้ยใช่
เกลียด
เกลียดมาก
เกลียดที่สุดเลย
เกลียดมาก
บอกสิว่าเกลียด
เกลียด
เกลียด
เฮ้ยจริงเหรอ
เกลียดจริง
แสดงว่าพี่ป๋องไม่รู้นะว่าเขาเกลียดพี่
อ่าแล้วก็แน่นอนนะครับกติกาของเราเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะฮะกับการสะสมคะแนนนะจากคำถามนะครับผู้ที่สามารถสะสมคะแนนได้สูงสุดนะฮะก็จะได้เข้าไปลุ้นแจ็คพอตจตุรเผยสี่ครั้งแสนนั่นเองนะครับอ่านะฮะเอาล่ะถ้าเกิดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวอันแรกของเราเลยนะฮะกับความเชื่อครับ
โอ้ย ข้างเนี้ยผมฟังอยู่ไงพี่ข้างเนี้ยฟังนะผมฟังไม่รู้เรื่อง
สักครู่นะครับ อันนี้ฝนข้างนอกตกหนัก หลายครั้งไม่เคยฝนตกเลยนะครับไม่รู้ว่าอาเพศอะไรนะครับ เออ ตลอดเลย
พี่ป๋องมาไง
หันมาเขินด้วยนะ
ไม่ยกไม่ทัน
ใช่ก็กับเกมเหลือเกิน
จบเต้นเดี๋ยวจบเต้นนำหน้าห้างเลยนะ ดีดนะห้าสี่สาม
อ่าสี่ครับกับเกมเหลือเกินครับเกมโชว์ที่จะทำให้คุณผู้ชมทึ่งจนต้องร้อง
เฮ้ยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเคครับ อ่าเดี๋ยวโอเคนะครับทีนี้อีดีจอนิดนึงนะครับจอกับแจ๊สนะครับ
ถ่ายครับอย่าเพิ่งลงครับ